ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ ซื้อที่ตลาดรับเสด็จท่าน้ำที่วนอุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องมีถั่วลิสง นี่สั่งเป็นต้มยำนะคะ40 บาทค่ะ นะคะเนี่ยให้ชมเลยให้ชมและชิมด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสินวนาที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ ให้คณะได้รับประทานกันนี่ค่ะ คณะรับประทานกันนะคะ อิ่มหนำสำราญนะคะ เมนูนะคะ ถูกแล้วก็ไม่แพงเลยนะคะ มาแนะนำร้านนี้ได้เลยนะคะ ที่สั่งนี้ประมาณ 7-8 อย่าง 7 อย่างนะคะ โต๊ะ 1,000 กว่าบาทนะคะนี่บรรยากาศของร้านนะคะ บรรยากาศของร้านนะคะให้เห็นว่าบรรยากาศร้านดีมากๆเลย นี่ค่ะสินวนาค่ะ ให้ดูบรรยากาศตั้งแต่ เข้ามา Welcome to สินวนานี่เลยค่ะ ทางเข้า นี่ค่ะ ทางเข้าจากถนนใหญ่นะคะ หาไม่ยากเลย นี่เลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะคะ แวบนี่เลย นะคะ Welcome to สินวนา Restaurant Coffee and House Coffee and Coffee House นะคะ เนี่ยแกงคั่วหมูย่างยอดมะพร้าวนี่เมนูแนะนำนะคะ ยอดมะพร้าวผัดกุ้ง ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมเมื่อกี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะ เป็นเมนูแนะนำนี่ค่ะ บรรยากาศของร้านนะคะ บรรยากาศของร้าน บรรยากาศของร้านก็โอเค นะคะ คณะของเราเหมามาเลย นี่เลยค่ะ ของเราทานตรงนี้นะคะ สี่ท่านเมนูนะคะ ท่านกินหมดแล้วก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เรามากินข้าวนะเรามากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ นะคะ รสชาติเขาเป็นยังไงเดี๋ยวชิมดูก่อน อ๋อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะออกหวานนะคะ ออกหวานใช่ค่ะนี่ค่ะ เป็นถั่วลิสงค่ะเอ้ยไม่ใช่ถั่วฝักยาว รสชาติเป็นไง อร่อยไหม ข้าวผัดหมู ไดเวอร์เรากินข้าวผัดหมู นี่นะคะ เดี๋ยวเราชิมหมูก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นต้มยำ โอเค ขออนุญาตทานก่อนนะคะ อร่อย โอเคผ่าน อ่ะ นี่ค่ะน่ากินไหม ขออนุญาตทานก่อนนะคะ